สวัสดีครับผม DDT นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Exo Legendary นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ Android 17 นะครับ จากเรื่อง Dragon Ball นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ครับ base damage มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลเวล1นะครับ นี่ครับ อัดขั้นแรกนะครับ ปึ๊บ โอเค ผมขอเสกบอลก่อน เชี่ยลืมเสกบอลเฉยเลย
สุดยอดมากครับผม
นี่ครับ เอฟเฟกต์การโจมตีของมันครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดเลย โอเค ผมเปิดแล้ว นี่มาดูกันครับ โอ้โห คืออะไรวะ โอเค เอาขั้นต่อไปเลยครับ นี่ครับ ขั้น3ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ ปึ๊บ เอาไปเลย นี่ครับ วิเป็นการปล่อยพลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ขั้น5ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ ปึ๊บ มาดูกันนะครับ เฮ้ย เชี่ย โคตรเท่ โอเคนะครับ ขั้นต่อไปก็ขั้นสุดท้ายนะครับ นี่ครับ อัพตันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ stat มานะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาลอง buff ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับโห damage ก็อยู่ที่ 60,000 ครับ ตี 5.2 มิลนะครับ ระยะ 95 นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ขอฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ